สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ครับ ผมรวบรวมมาให้แล้วทุกข่าวสารของแมนยูวันนี้มาติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะเริ่มกันเนี่ยฝากสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่โอ้ยมีอาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะครับ ก็ติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้เลย ผ่านช่องทาง Facebook ในภาพนะครับ ช่วยได้จริงครับ ของดีเลยบอกต่อกันนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับ เพราะว่าผลิตจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีครับ สามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆผ่านช่องทาง Facebook ที่ขึ้นมาในภาพ หรือว่าจะไปหาซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีเหมือนกันนะครับ สนับสนุนสปอนเซอร์ก็เท่ากับคุณสนับสนุนกันโตน่าแล้วนะครับ มาดูที่สภาพทีมล่าสุดเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราต้องเจอกับเอเวอร์ตันในสุดสัปดาห์ในเกมพรีเมียร์ลีก ตอนนี้มาเป็นภาพซ้อมเบาๆก่อน เดี๋ยวช่วงดึกๆ คืนนี้น่าจะมี press con ตัวเต็มของโซชาออกมาอัปเดตให้ได้ทราบกันว่าสภาพทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เราทราบกันครับว่าตอนนี้ทีมของเราดูโอเคขึ้นมากสำหรับเรื่องของ squad depth ขุมกำลังนะครับ ส่วนใหญ่ฟิตพร้อมดี พร้อมถูกเลือกใช้งานได้ในทุกๆเกมเลยนะครับ แม้กระทั่งฟิลโจนส์ที่โหหายไปร่วมปีเนี่ยก็กำลังพยายามฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาลงเล่น เพื่อกลับมาติดทีมของโซชาให้ทันก่อนปิดฤดูกาลนะครับ คือถ้าเกิดปิดฤดูกาลแล้วยังไม่ได้ลงมาโชว์ผลงานอีกเนี่ยมีสิทธิ์โดนปล่อยง่ายๆแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ก็พยายามฟื้นฟูร่างกายอยู่หลายๆคนก็จะกลับมาแล้วนะฮะ แต่ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดก็คือเอเดนสันคาวานี่นะครับที่โอ้โหตามภาพเลยโดนเข้าสกัดที่ข้อเท้าจนร้องจากนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ไม่สามารถเล่นต่อได้เอาไปพัก ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหลงยิงกระจายแล้วมั้งเผลอๆมีแฮตทริกนะครับนี่เป็นไงอวยนักเตะตัวเองซะหน่อยนะครับก็คือเป็นที่กังวลของนักเตะของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ของแฟนบอลว่าเอ้ยจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับในเกมนัดหน้า แต่ล่าสุดก็มีภาพออกมาเนี่ยครับโอ้โหลงไปเหยียดขนาดนี้ผมว่าไม่น่าเป็นไรแล้วมั้งนะครับน่าจะกลับมาได้ในเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ฟอร์มดียิงต่อเนื่อง เอ้ยแต่ว่ามาเซียลก็เพิ่งจะยิงมาสองประตูนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาวันนี้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมถ้าเกิดเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นตัวจริงแต่ถ้าเกิดไม่ร้อยแบบยังไม่เต็มขนาดนั้นมาเซียลก็อาจจะได้รับโอกาสลงสนามไปก่อนนะครับผมแต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะเจ็บนานนะฮะ นักเตะคู่หนึ่งที่กลายมาเป็นขวัญใจของแฟนบอลในตอนนี้นะครับก็คือนี่เลย ป็อกบากับอามัดเดียโลนะครับป็อกบาเนี่ยเกมล่าสุดพักมาเต็มที่นะครับได้ พักไปแบบเก้าสิบนาทีเต็มในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันเนาะแต่ว่าเราชนะมาได้ เก้าศูนย์ ก็ถือว่าโอเคนะครับดีทั้งในเรื่องของผลสกอร์ดีในเรื่องของความฟิตด้วยนะครับพักมาเต็มๆส่วนอามัดเดียโลครับตอนนี้ก็ลงมาซ้อมกับพี่ๆเป็นประจำแล้วนะครับล่าสุดก็ยังอยู่กับป็อกบาได้แหละก็เลยเห็นว่าเอ้ยน่าจะมีโอกาสเร็วๆนี้นะนะครับในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ตัวเล็กเนาะตัวเล็กมากเลยนะครับดูเทียบกับป็อกบาต้องย่อขาลงมาให้ แต่ว่าอันนี้คือรูปปัจจุบันครับรูปในอดีตก็มีมาเปิดเผยเหมือนกันเอ้ย อันนี้พ่อลูกกันหรือเปล่านะครับอันนี้คือเคยเจอกันมาก่อนแล้ว อันนี้ดูจากทรงน่าจะเป็นตอนที่ป็อกบาอยู่ยูเวนตุสนะครับอยู่ที่อิตาลี แล้วก็ได้เจอกับอามัดตอนนั้นก็เป็นเด็กๆนะครับ นี่แต่ว่าตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้วจากไอดอลที่เคยตามขอถ่ายรูปกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมนะฮะ อยากจะเห็นแล้วว่าสองคนนี้ลงสนามพร้อมกันจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันนะครับไม่เกินอึดใจแน่นอนน่าจะประมาณเดือนนี้แหละกุมภาพันธ์นะครับสักเกมหนึ่งเอ่ออาจจะมีบอลถ้วยมีบอลยูโรป้าเนี่ยอามัดน่าจะได้ลงนะครับ ขณะเดียวกันครับอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ทีมขาดไม่ได้เลยก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับเป็นนักเตะที่ได้รับสิบคะแนนเต็มจากการคำนวณสกอร์ล่าสุดของ WhoScored นะครับในเกมที่ผ่านมาคือยิงไปหนึ่งจ่ายไปสองรับไปเลยสิบคะแนนนะครับ Key Pass การเข้าสกัดต่างๆเนี่ยถือว่าเข้าตากรรมการมากสำหรับบรูโน่ แฟร์นันด์ส โดยที่ล่าสุดครับมีการเปิดเผยออกมาจากลอรีวิทเวลนะครับเป็นนักข่าวสายแมนยูของ Athletic ยู เค ครับที่บอกเอาไว้บอกว่าแมนยูเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพและก็ผลงานอันโดดเด่นที่บรูโน่ทำให้กับทีมนะครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพในเดือนมกราคมปีที่แล้วก็คือครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับเลยมีแผนอยากจะอัพค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ครับ ทั้งๆที่นักเตะเพิ่งจะย้ายเข้ามาได้แค่สิบเอ็ดเดือนเท่านั้นอันนี้ก็คือสโมสรคิดเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่ประมาณเกือบๆสามเดือนที่แล้วครับนักเตะย้ายมาสิบเอ็ดเดือนฟอร์มดีเดี๋ยวอัพค่าเหนื่อยให้แต่ว่ามันค้างอยู่มันค้างมาสามเดือนนะครับตอนนี้น่าจะกลับมาพยายามรื้อแผนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้บรูโน่ยังมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับคือเหลืออีกหลายปีมากมาคือเซ็นยาวเลย และยังพ่วงออปชั่นขยายต่ออีกหนึ่งปีก็คือมากสุดเนี่ยเป็น สองพันยี่สิบหก เลยนะครับตอนนี้สัญญาเหลือยาวๆแต่เรื่องเวลาเนี่ยสโมสรอาจจะเห็นว่าไม่เป็นไรยาวก็ยาวไปแต่น่าจะมีเป้าหมายสำคัญคืออยากจะอัพค่าเหนื่อยให้กับนักเตะมากกว่านะครับเพื่อตอบแทนหน่อยผลงานที่มันโดดเด่นมากๆในตอนนี้นะครับ <coughs> ข้ามมาพรีเมียร์ลีกก็ทำลายสถิติไปเยอะแยะมากมายนะครับผลงานดีพาแมนยูจบ top four ได้ในปีที่แล้วรวมไปถึงตอนนี้ก็ลุ้นจ่าฝูงลุ้นแชมป์อยู่นะครับตอบแทนซะหน่อย passion เนี่ยมาเต็ม ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่อยู่กับทีม เอ่อแต่ว่า เดอะซันครับเปิดเผยออกมาคือปกติสโมสรจะไม่ได้เปิดเผยค่าเหนื่อยเป็นเป็นตัวเลขกลมๆอยู่แล้วแต่ว่าทางด้านของเดอะซันก็ไปขุดมาให้นะครับคือตอนนี้ เด เค อาร์ รับมากสุดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ต่อสัปดาห์นะครับ แต่บรูโน่เนี่ยอยู่ล่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้คือเดอะซันบอกนะ ไม่เป็นที่แน่ชัดนะว่าทับรับเท่านี้จริงๆหรือเปล่านะครับ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดจะเพิ่มให้จะอัพให้ก็อาจจะเป็นตัวเลขกลมๆแสนห้าอะไรประมาณนี้ให้เท่ากับลุคชอดีไหมนะครับ หรือว่าจะเบิ้ลไปเลย ถ้าเบิ้ลเลยเนี่ยคือ สองแสน ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ แฟนบอลบางคนก็คิดว่า เอ้ยเหมาะสมให้ไปเลย นักเตะมันเล่นดีขนาดนี้ก็ต้องตอบแทนซะหน่อย เพิ่มกำลังใจ ให้กับนักเตะหน่อยนะครับ แต่บางคนก็คิดว่า เอ้ยสโมสรเห็นว่านักเตะแบบเห็นแก่เงินเกินไปหรือเปล่า เขาอาจจะไม่อยากได้ก็ได้นะ ไม่ใช่เออาก็เพิ่มเงินเพิ่มเงินเดี๋ยวมันจะทะลุเพดานค่าเหนื่อย แล้วเดี๋ยวมันจะมามีปัญหากัน ก็คือเดี๋ยวพอเพิ่มค่าเหนื่อยเสร็จความกดดันมากขึ้นนักเตะก็จะฟอร์มตกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลเขาก็ กังวลอยู่นะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ข่าวที่ลอรี่วิทเวลเขารายงานออกมาจะเป็นเรื่องจริงไหม แต่ถ้าอัพให้ผมว่าก็ดีนะ แต่ไม่ต้องแบบพุ่งทะยานถึงกับเบิ้ลเป็น สองแสน ขนาดนั้นก็ให้ทีละ step ดีกว่า เพราะนักเตะก็จะอยู่กับเรายาวๆไปนะฮะ อนาคตเวลามาต่อสัญญากันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนกับทีมอื่นเขา นะครับ โอเค ผ่านพ้นไปสำหรับเรื่องของบรูโน่ แฟร์นันด์ส ซึ่งเกี่ยวกับบรูโน่เนี่ยมันก็แอบไปโยงถึงนักเตะกองหน้าอีกหนึ่งคนที่เราก็อยากได้มากๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นั่นเอง นายวิทเวลนั่นแหละคนเดิมนะครับ ออกมารายงานทีก็รายงานทุกเรื่องเลยนะครับ เขาก็เปิดเผยบอกว่าช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย โซชากับเอ็ดวูดเวิร์ดมีการเดินทางไปเกลี้ยกล่อมเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ให้มาอยู่กับทีมนะครับ เพราะว่าทีมเนี่ยก็กำลังอยากได้หน้าเป้าคนใหม่ในตอนนั้นนะครับ และพอบินกลับมาอังกฤษแล้วเนี่ย สองคนก็เรียกประชุมเลย เรียกประชุมภายในนะครับ เรียก staff มาคุยกันหน่อย ว่าตลาดหน้าหนาวเนี่ยเอายังไงดีนะครับ ครั้งถัดไป แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า เอ้ย ตำแหน่งกองกลางตัวรุกน่าจะเป็นตำแหน่งที่จำเป็น และก็เร่งด่วนมากกว่ากับทีมนะครับ เอากลางรุกก่อน เดี๋ยวหน้าเป้าเนี่ยค่อยว่ากันในตลาดหลังจากนั้นนะครับ แมนยูก็เลยไปจัดบรูโน่ แฟร์นันด์สมาในตลาดมกราคมอันถัดไป แล้วก็มาช่วยทีมได้เยอะมาก พาทีมจบ top four ได้นะครับ แต่ในเนื้อหาข่าวครั้งนี้มันก็แปลว่า ใจจริงแล้วฮาแลนด์ก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่โซชาต้องการสุดๆเลยในตอนนั้นนะครับ ก็คือเคยร่วมงานกันที่โม โซชารู้ดีว่านักเตะมันมีศักยภาพ สูงส่งขนาดไหนนะครับ น่าจะเติบโตไปเป็นกองหน้าตัวเป้าอันดับต้นๆของโลกได้ในอนาคต สนใจนะ แต่ตอนนั้นต้องพับแผนไปก่อน เพราะว่าเงินมันก็ไม่เยอะ แล้วก็ต้องไปลุยซื้อบรูโน่ แฟร์นันด์สมานะครับ เพราะว่าจำเป็นมากกว่าสำหรับตำแหน่งเบอร์สิบ ตอนนั้นมันเป็นพวกอันเดสเปเรราเป็นลินการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นมาต้าที่อายุเยอะ ตำแหน่งของบรูโน่มันสำคัญกว่า แล้วก็เร่งด่วนกว่า คราวนี้ครับ บี บี ซี ก็เลยวิเคราะห์เพิ่มเติมบอกว่าฮาแลนด์เนี่ย เฮ้ยแล้วนักเตะคนนี้เขาเหมาะจะไปร่วมทีมไหนในอังกฤษนะครับ บี บี ซี เป็นสื่ออังกฤษเนาะเขาก็จับมาโยงกับทีมในอังกฤษก่อนนะครับ คือสื่อเขาก็บอกว่าจริงๆฮาแลนด์มันก็เหมาะกับทุกทีมแหละนะครับเพราะมันเก่ง <laughs> มันเก่งเกินเด็กอย่างที่เราเห็นกันนะครับยิงอุตลุดเลยแต่ดูเหมือนว่าเอ้ยจะเหมาะกับแมนยูเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมก็ยังไม่มีกองหน้าที่สามารถยืนระยะเป็นตัวจริงยาวๆแบบ ทุกเกมได้มาร์เซียลก็ฟอร์มขึ้นๆลงๆนะครับความมั่นใจก็เป็นปัญหาของเขารวมไปถึงคาวานี่ที่ก็มาแบบสั้นๆอายุเยอะอยู่แล้วคงไม่ได้อยู่นานอะไรมากมายนะครับต้องเสริมทัพเพื่ออนาคตแล้ว อีกอย่างที่สื่อเน้นย้ำว่าฮาแลนด์เนี่ยเหมาะกับแมนยูเลยก็คือเรื่องของ แท็กติกการเล่นนะครับฮาแลนด์เนี่ยถนัดเล่น counter attack ถนัดเล่นการสวนกลับนะครับเล่นเกมเร็ว เป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องเก่งนะครับแล้วก็พยายามเล่นกับไลน์กองหลังฝั่งตรงข้ามตลอดนะครับคืออ่ามันพุ่งเฮ้ย หลุดกับดักล้ำหน้าไปยิงได้ตลอดเลยนะครับคือเราจะเห็นว่าแมนยูเนี่ยมักจะมีปัญหากับการเจาะคู่แข่งที่ลงไปรับลึกนะครับลงมารับต่ำ ทีมที่แบบลงไปอุดเนี่ยแมนยูมักจะเจาะไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่เป็นทีมเล็กเนาะ แต่กับฮาแลนด์เนี่ยแกมักจะหาช่องกับทีมเหล่านี้ได้เสมอนะครับทีมที่มีแท็กติกในการลงไปเล่นอุดเนี่ย ฮาแลนด์ปราบมาหมดแล้วนะครับมีตัวอย่างอย่างเช่นที่ดอร์ทมุนด์เจอกับไฟรบวร์กเจอกับชาลเก้เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเอ่อฮาแลนด์เนี่ยแผลงฤทธิ์หมดเลยนะฮะเป็นจุดที่เขาก็จับมาเชื่อมโยงกับฝั่งของแมนยู นี่ นะครับนอกจากนั้นแล้วฮาแลนด์ก็ยังเป็นนักเตะที่หาโอกาสยิงได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดเทียบกับกองหน้าของเราอีกสองคนด้วยกันก็คือเนี่ยอองโตนี่มาร์เซียลกับเอเดสันคาวานี่นะครับ ฮาแลนด์เนี่ยหาโอกาสยิงได้ ตกแล้วในฤดูกาลนี้ต่อเก้าสิบนาทีนะครับก็คือประมาณ สามจุดเจ็ดสอง ครั้งเกือบสี่ครั้งต่อเกมนะฮะที่หาโอกาสจบได้ในขณะที่คาวานี่ครับ สองจุดแปดแปด ครั้งแล้วก็มาร์เซียลที่น้อยลงมาอีก สองจุดสี่สาม ครั้งนะครับฮาแลนด์ดูจะเยอะกว่า อีกสองคนพอสมควรนะครับประมาณลูกหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็จบสกอร์ได้คมเฉียบด้วย ก็เลย น่าลุ้นเหมือนกันนะในการเอามา ช่วยแมนยูในช่วงนี้ที่แบบเฮ้ยบางทีพอบทมันจะไม่คมมันก็ไม่คมเลยนะฮะเออก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าโซชาจะจัดมาซื้อเลยหรือเปล่านอกจากนั้นแล้วนะครับ เขาเรียกว่าไงต้องให้เครดิตฝั่งเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับของดอร์ทมุนด์เนาะถ้าฮาแลนด์หาโอกาสยิงได้เยอะขนาดนี้แปลว่าเพื่อนร่วมทีมต้องต้องต้องเด่นแล้วก็ต้องมีการเปิดป้อนที่ถึงแก่นเหมือนกันนะครับเพื่อนร่วมทีมใครอ่ะ จาดอนไงเอ้ยมาแพ็คคู่เลยหรือเปล่าล่ะ แต่น่าจะยากนะครับแพ็คคู่ในตลาดครั้งเดียวตลาดที่แมนยูตังน้อยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับเฮ้ยอยากได้ฮาแลนด์กับซานโชมาพร้อมกัน หรือจะไปเอาตอกองอาซา หรือจะไปเอายูเรนบลันต์ไม่ใช่นะแล้วหลุดธีมแล้วครับ เราจะเอาซานโชกับฮาแลนด์เท่านั้นนะครับ โอเค รอติดตามกันแล้วกันสำหรับดีลซัมเมอร์ตอนนี้หน้าหนาวผ่านไปแล้ว รอลุ้นแค่อามัดเดียโลคนเดียวพอนะครับ ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ใน siamsport halftime นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยจัดเต็มกันไปทุกเรื่องราวของแมนยู กด subscribe ไปกันนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็มีเพจ Instagram ติดตามกันได้ ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับ ยาธาตุจอมทองและยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ไว้พบกันครับ ตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ